เป้ยบอกความรู้สึกผ่านสตอรี่หลังดราม่าแก๊งนางร้ายมีรอยร้าวกำลังเป็นดราม่าที่ถูกจับตามองอีกครั้งสำหรับความสัมพันธ์ของเพื่อนๆแก๊งนางร้าย แต่แล้วอยู่ๆก็มีรอยร้าวโดยเฉพาะฝั่งของเป้ยปานวาดกับสองสาวหนิงปณิตาและกระแตศุภักษรซึ่งก่อนหน้านี้เป้ยให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าห่างกันแล้วและเป็นคนออกจากกลุ่มมาเอง ก่อนที่ต่อมาหนิงและกระแตเปิดใจครั้งแรกถึงเรื่องนี้ในรายการแฉเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2565 โดยมีช่วงหนึ่งที่หนิงให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุที่เราพูดว่าเราไม่เคยพูดและทนให้กระแสสังคมว่าเราอยู่อย่างนั้น บางครั้งหนิงก็อยากพูดความจริงให้คนตาสว่าง ไม่ใช่ไม่อยากพูด แต่พูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์ มันมีผลกระทบต่ออีกหลายๆคน อีกทั้งหนิงยังโพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพจอดำพร้อมแคปชั่นว่า สิ่งที่หนิงเสียใจ หนิงรู้ว่าคนเราถ้าเป็นเพื่อนกัน เวลามีปัญหาทะเลาะกัน มานั่งจับมือกัน มองหน้ากันแล้วเคลียร์กันมันจะจบ จะไม่เอาไปพูดกันลับหลัง แต่พอไปพูดลับหลังแล้วไม่มาเคลียร์ ทั้งๆที่เราพยายามจะเคลียร์มาโดยตลอด แต่พอมันไม่เคลียร์ แต่เวลาไปพูดลับหลัง แล้วสิ่งที่มันได้ยินมาเราโคตรอยากจะพูดเลย อยากจะบอกสังคมว่าคืออะไร ตลอดระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเรื่องคืออะไร แต่หนิงพูดไม่ได้ อย่างที่บอกไงสิ่งที่เราจะพูด เขาคงไม่อยากให้เราพูด ทุกอย่างมันจะพังหมดเลย มันจะพังยิ่งกว่าแค่เพื่อนพัง เข้าใจปะ พูดไม่ได้ ครั้งนี้ยอมให้ทุกคนมาลงที่เราแค่นั้น แล้วเลิกถามหนิงเรื่องนี้สักที ในขณะที่ทางฝั่งของเป้ยเองก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเด็กนักเรียน2คน คนหนึ่งมีธนูปักหลัง1อันร้องไห้มากมาย แต่มีคนอื่นคอยปลอบใจ แต่อีกคนมีธนูปักหลังมากมายจนสาหัส แต่กลับไม่มีคนปลอบใจอยู่ใกล้ๆ พร้อมแคปชั่นว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรและล่าสุดเป้ยเคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการโพสต์ IG Story เป็นรูปจอดำพร้อมอีโมจิคอนแสดงอารมณ์บ่งบอกความรู้สึกหนักอกหนักใจ มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ